สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเย็นนะครับ หุ้นไทยเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ หุ้นไทยเย็นก็คือเลขจาก ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ ทุกวันนี้เข้าอยู่เนาะ เข้าล่างไปล่าง ให้เจ็ดกับแปดมาศูนย์แปดนะครับเข้าศูนย์แปดนะ ชุดบินเกือบเข้าเก้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่อ๋อ เข้านะครับเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็เอาอีกนะครับเอาอีกนะ สำหรับท่านที่โชคดีก็ หนึ่ง กับสองนะครับ เด่นนะ หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดเก้าห้า เอา ลืมดู หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ห้าสองสองห้าหกสองสองหกเจ็ด เราเน้นที่ห้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้เน้นที่เจ็ดแปดเก้าเนาะ ครับ อ่ะจดเอานะครับคราวนี้นะเดี๋ยวจะแคปหน้าจอไว้ ตามนี้นะครับเดี๋ยวเอาเนาะแคปหน้าจอไปนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ เจ็ดสองสองเจ็ด แปดสองสองแปด เก้าสองสองเก้านะครับ เด่นมันจะอยู่ราวๆนี้นะ นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นตัวรอง อันนี้เป็นตัวรองนะครับ อันนี้เป็นตัวเด่นนะครับ รูดวิ่งเน้นที่หนึ่งนะใครชอบสองก็จัดไปนะครับ ส่วนอันนี้คือชุดวิน ชุดวินนะครับ ให้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ใช่เอาหมดนะ อืมไทยเย็นนะครับเก็บเอานะ ชอบก็ชอบที่ตรง แปดกับเก้านี่นะมั้ง พูดถึงนะ เวียนหัวไม่เอาเชือกตัวนี้ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้า ไปกลับนะครับ ตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี แต่เราวันนี้ก็มีตอนนี้ ขอให้ทุกท่านเฮงๆๆนะครับวันนี้นะ